เรานะคะลองมาช่วยกันทำนะคะว่าประโยคที่ให้มาเนี่ยนะคะเป็น คำที่เว้นมาให้เติมนะคะเป็น ชนิดและหน้าที่นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะให้เขียนชนิดและหน้าที่ของบุรุษสรรพนามในประโยคที่กำหนดให้ ชนิดหมายถึงว่า ให้เรียนต่อว่า คำสรรพนามเนี่ย เป็น บุรุษสรรพนามชนิดไหนเช่นข้อ1คุณครูพาพวกเราไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ดุสิตพวกเราเป็น ผู้พูดหรือผู้ฟัง
คำ
ผู้ฟังพวกเราคุณครูพาเรา
ผู้ฟังครับ ผู้พูดครับ
เป็นผู้ พูดนะคะทำหน้าที่คือดูตัวอย่างก่อน ทำหน้าที่เป็น กรรมของประโยค อันนี้เดี๋ยวจะงงว่าคืออะไรนะคะให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวนะแป๊บ สวัสดีค่ะ ค่ะ ผ่านสีชมพู ค่ะค่ะเข้ามายังคะ อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ เด็กๆเข้าใจไหมลูก หมายถึงว่าเราอ่านประโยคนะคะแล้วคำที่อย่างเช่นคำว่าพวกเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรม เป็นประธานหรือกรรมคือในประโยคเนี่ยจะมีประธานกิริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูพาพวกเรา ในที่นี้คุณครูพาพวกเราไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ดุสิตคุณครูเนี่ยเป็นประธานถูกไหมลูก พาเป็นกิริยา พวกเราเป็นกรรม เพราะว่าคุณครูเนี่ยพาพวกเราเนี่ยเป็นกรรมเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นต้องดูสองลักษณะนะว่าเป็น บุรุษสรรพนามแบบไหนแล้วก็คือเป็นผู้พูดหรือผู้ฟังแล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมให้ตอบแบบนี้นะคะ พวกเราเป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะซึ่งใช้แทนผู้พูดทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะเพราะเป็นผู้ถูกกระทำคือถูกพาไปทัศนศึกษานั่นเองนะต่อไปข้อ2เขาตีระนาดเอกได้อย่างเชี่ยวชาญ เขานี่เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ลูก
สองครับ
บุรุษที่หนึ่งเอ้ยบุรุษที่สองครับ
เขา เขาเขานะสามสามนะคะเป็นบุรุษที่สามทำหน้าที่เป็นอะไรคะประธานหรือกรรม
สามครับ
เขาตีระนาด เป็นอะไร
กรรมค่ะ
ครับ
ประธานเป็นประธานนะคะเขาตีระนาดระนาดเนี่ยเป็นกรรมเพราะถูกเขาตี
ครับ
ใช่ไหมคะกรรมเนี่ยคือผู้ที่ถูกประธานกระทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเป็นประธานไปดูเฉลยนะคะเขาเป็นผู้ที่กล่าวถึงนั่นก็คือบุรุษที่สามทำหน้าที่เป็นประธานนะคะต่อไป ดูผ่านนะคะข้อ3อาตมาอยากให้โยมเป็นธุระเรื่องการจัดงานวัดในปีนี้อาตมาเป็นบุรุษที่
หนึ่งบุรุษที่หนึ่ง
หนึ่งครับ
ผู้พูดทำหน้าที่เป็น
หนึ่งค่ะ
ประธาน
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 หนึ่ง
ประธาน
ถูกไหมผู้พูดใช่ไหมคะบุรุษที่หนึ่ง เป็นประธานนะคะต่อไปข้อ4มีสองคำนะคะคือดิฉันกับท่านดูประโยคดิฉันขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ ดิฉันเป็นบุรุษที่
บุรุษที่หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
บุรุษที่หนึ่ง
ทำหน้าที่เป็น
ประ
ประธาน
ประธาน
ธาน
การ
อันครับ
ทำหน้าที่เป็น
ประธาน
ประธาน
ประธานต่อไปท่าน
บุรุษที่สองครับ
ขอบคุณทุกท่าน เป็นบุรุษที่สองนะคะเป็นผู้ฟังผู้ที่เราพูดด้วยทำหน้าที่เป็น
สอง บุรุษที่สองครับ ครับ
กรรม
กรรมนะคะเพราะว่าถูกประธานขอบคุณ นะ เห็นไหมคะเป็นผู้พูดดิฉันผู้พูดคือบุรุษ ประธานท่านเป็นผู้ฟัง
โอ้โห
ที่สองเป็นกรรมนะคะ ให้นะคะ บอกว่าคำสรรพนามที่ขีดเส้นใต้ในประโยคเนี่ยเป็นบุรุษสรรพนามชนิดใดนะคะคือบุรุษที่หนึ่งสองหรือสามนะคะเรามาเริ่มดูข้อที่หนึ่งนะคะ
สาม
เขามีผมยาวสวยมากเขาเป็นบุรุษที่
สาม
สามครับ
เขา
สาม
สามนะคะเพราะว่าเป็นคนที่เราพูดถึง ต่อไปเธอไปตากฝนที่ไหนมา เธอ หนึ่งสองหรือสาม
สองครับ
สองนะคะ
สอง ค่ะ
สอง ข้อสามน้องชอบดูหมีแพนด้าเพราะมันมีขนปุกปุย
ขยับไปครับ
บุรุษที่เท่าไหร่คะ
เราเพิ่งจะขยับปักข้าง
สาม
สามครับ
หน้า
ค่ะ
สามค่ะ
ข้อสี่ฉันคิดถึงคุณแม่มากเพราะท่านอยู่ต่างจังหวัด
บุรุษที่หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
ที่หนึ่งนะคะ
บุรุษที่หนึ่ง
ข้อห้า
หนึ่งครับ
เรา ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน
บุรุษที่หนึ่ง
บุรุษที่หนึ่งค่ะ
บุรุษที่หนึ่ง
บุรุษที่หนึ่งนะคะ ข้อ 6 แมวตัวนั้นร้องตลอดเวลา เพราะมันบาดเจ็บ มันเป็นบุรุษที่
สามสาม
สาม
สาม
สามค่ะ
นะคะ ข้อ 7 อาตมาไปทำวัดก่อนนะโยมอาตมาเป็นบุรุษที่
สองครับ
บุรุษที่หนึ่งครับบุรุษที่หนึ่ง
หนึ่งเพราะเป็น
บุรุษที่หนึ่ง
ผู้พูดใช่ไหมคะ โยมเป็นบุรุษที่
สองสอง
สอง
สองนะคะ
สอง
ข้อ 8 ครูศิระมาลีใจดีมาก เขาสอนวิชาภาษาไทย เขาเป็นบุรุษที่
ครับสาม
สอง
สาม
สาม
นะคะสามนะ ไม่ใช่สองเพราะว่าเป็นคนที่เราเอ่ยถึงนะคะ ข้อ 9 ข้าพเจ้าเข้าใจดีว่าพระองค์ท่านรู้สึกอย่างไร ข้าพเจ้าบุรุษที่
บุรุษที่หนึ่งครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ พระองค์ท่าน บุรุษที่
สองสาม
สอง
สองสาม
สองหรือสาม
สอง
สาม
สาม
องค์ท่านหมายถึงคนที่เราเอ่ยถึงนะคะ ไม่ใช่ผู้พูดกับผู้ฟัง หมายถึงอีกคนนึงไปเอ่ยถึงจะเป็นบุรุษที่สามนะคะ ข้อ 10 กระผม คงขอตัวลาไปทำธุระก่อนแล้วกับผมเป็นบุรุษที่
หนึ่งครับ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
ค่ะ
11 เจ้าเป็นใคร จงบอกข้ามาเดี๋ยวนี้
บุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่หนึ่ง
เจ้า เจ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
ฮะเจ้าคือตัวคนพูดหรือเปล่า
บุรุษที่หนึ่ง
ค่ะบุรุษที่สองครับ
เจ้าเป็นบุรุษที่สอง
บุรุษ ครับ
ข้า จงบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ข้าเป็นบุรุษที่
หนึ่งครับ บุรุษที่หนึ่งครับหนึ่ง
บุรุษที่หนึ่งครับ
หนึ่ง
ค่ะ
เด็กๆอย่าสับสนว่าการขึ้นต้นประโยคจะต้องเป็นบุรุษที่หนึ่ง เราต้องดูสถานการณ์ในประโยคนะคะ ว่าใครพูดอยู่กับใคร ไม่ใช่ว่าเห็นเจ้า โผล่ขึ้นมาเป็นคำที่หนึ่งแล้วคือบุรุษที่หนึ่งต้องอ่านประโยค ให้ดีก่อนนะคะ ข้อ 12 ดิฉันขอบคุณท่านมาก
บุรุษที่หนึ่งครับ
บุรุษที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันบุรุษ
บุรุษที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง ขอบคุณท่านมากท่านเป็นบุรุษที่
สาม
สองครับ
สองค่ะ
สองสอง
ท่านเนี่ยนะคะนักเรียนต้องดูให้ดีนะว่าเป็นบุรุษที่สองหรือสาม เราต้องดูสถานการณ์ในประโยคเหตุการณ์ในประโยคนะคะ บางทีท่านเนี่ย อย่างเช่นข้อ 9 ตรงเนี้ยพระองค์ท่านหมายถึงบุรุษที่สาม เพราะเราไปเอ่ยถึง พระองค์ท่าน แต่อันเนี้ยท่านคือคนที่เป็นคนฟังเรานะคะก็เลยเป็นบุรุษที่สองข้อ 13ทำไมเขาช่างใจร้ายทำกับเธอได้ถึงเพียงนี้
ข่าวบุรุษที่สามครับ
เขาเป็นบุรุษที่
หนึ่งครับ เอ้ย สอง
สามครับ
ทำไมเขาถึง
สามสาม
สอง
เป็น
ค่ะ
สาม
สามคะถ้า
หนึ่งครับ หนึ่ง
เธอได้ถึงเพียงนี้
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เธอ
บุรุษหนึ่ง
สองครับ
ครับ
เธอ
บุรุษที่หนึ่งครับ
สองครับ
สองเธอเป็นสองนะคะคำว่าเธอนี่หมายถึงคนที่เราพูดอยู่ด้วยเป็นคนฟังใช่ไหม
หนึ่ง ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ข้อสี่ข้าก็เคยบอกเจ้าแล้วว่า เขา
บุรุษที่หนึ่ง
เป็นคนยังไงข้า
บุรุษที่หนึ่
บุรุษ
งครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคะ
บุรุษที่หนึ่ง
ก็เคยบอกเจ้าแล้วเจ้า
บุรุษที่สอง
บุรุษที่สองค่ะ
สอง
เขาเป็นคนยังไง
บุรุษที่สามครับ
สามนะคะหนึ่งสอง
บุรุษที่สาม
สาม
ค่ะ
หนึ่งครับหนึ่ง
ข้อสุดท้าย
หนึ่ง
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนนำเสนอรายงานของกลุ่มที่หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งครับ
เป็นบุรุษที่หนึ่ง
หนึ่ง
นะคะ
หนึ่ง
บุรุษหลายคนเนี่ยยังผิดอยู่นะคะ บางทีสับสนต้องอ่านประโยคให้ดีนะคะอ่านในประโยคให้ดีก่อน